ทุกครั้งที่วัดมีเรื่องวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นของหายหรือคนทะเลาะกัน ส้ม แมวส้มประจำวัดจะปรากฏตัวขึ้นเงียบๆ เสมือนเป็นลางบอกเหตุ พระอาจารย์สังเกตเห็นว่ามันไม่เคยยุ่งกับใคร เพียงแต่นั่งเฝ้าดูด้วยดวงตาคมกริบ วันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าแอบเข้ามาในกุฏิหมายจะขโมยวัตถุโบราณ ทันใดนั้นเอง ส้มก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนธรรมสาร จ้องมองชายผู้นั้นเขม็ง ไม่มีการขู่ฟอ ไม่มีเสียงร้องใดๆ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยอำนาจลึกลับ ชายคนนั้นรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ราวกับมีบางสิ่งมองไม่เห็น ผลักไสเขาออกไป สุดท้ายเขาก็วิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต พระอาจารย์ที่แอบดูอยู่รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก คืนนั้นเอง พระอาจารย์เดินผ่านหน้ากุฏิเห็นส้มนั่งอยู่เงียบๆ แต่คราวนี้ดวงตาของมันเปล่งประกายสีเขียวเรืองรองในความมืด มันจ้องมองไปยังอากาศว่างเปล่า ราวกับเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ความรู้สึกสงบกลับคืนสู่วัดในเช้าวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์เข้าใจแล้วว่า ส้มไม่ใช่แค่แมววัดธรรมดา แต่มันคือผู้พิทักษ์ลับที่มองเห็นวิญญาณ และคอยปกป้องคุ้มครองวัดและทุกคนให้ปลอดภัยมาตลอด